เป็นตามระเบียบวาระต่อไปค่ะ
ครับ เรียนคณะผู้บริหารนะครับผอ.กองนะครับหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกผู้ทรงเกียรติและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการประชุมสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งนะครับ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะในวันอังคารที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ วันนี้จะขอแจ้งสมาชิกเทศบาลบางรักพัฒนาลาประชุมจำนวนสามท่านนะครับ มีหนึ่งนางวัชิระวัชรีเลียสุวรรณนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาเขตที่สอง คนที่สองนะครับ นางสาวอัมพรกิตติสุรินทร์นะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาเขตที่สามนะครับ และนายเนิ่มแป้นเอมนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเขตที่สามนะครับ วันนี้ลานะครับ ระเบียบวาระการประชุมที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุมนะครับ เรื่องคำสั่งแต่งตั้งรองประธานสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนา ตามคำสั่งจังหวัดนนทบุรีที่ หนึ่งสี่สามหกทับสองห้าห้าหกเจ็ดนะครับ เรื่องแต่งตั้งรองประธาน สภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนานะครับ ตามที่สภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาได้มีการประชุมสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนา สมัยวิสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ห้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เพื่อเลือกรองประธานสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาแทนตำแหน่งที่ว่าง โดยสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาได้มีมติเลือก นางณัฐมนพันเดชนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองบางบางรักพัฒนา เป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนานั้น อาศัยอำนาจตามมาตรา ในมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และแก้ไขเพิ่มเติมผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี จึงแต่งตั้งนางณัฐมนพันเดชนะครับ เป็นรองประธานเทศบาล เป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาตั้งแต่วันที่ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ สั่งณวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมรับทราบนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ การโอนข้าราชการมาเป็นพนักงานเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาจำนวนหนึ่งรายครับ นางสาวมนฤดีสุขใสนะครับ เป็นข้าราชการรับโอนมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางขุนกอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี มาดำรงตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการสำนัก สังกัดสำนักเทศบาลนะครับ ที่ประชุมรับทราบนะครับ เรียนเชิญครับ
เรียน ท่านประธานสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนานะคะ แล้วก็รองประธานสภานะคะ ท่านปลัดค่ะ รองปลัดหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะ รวมไปถึงสมาชิกสภา เทศบาลเมืองบางรักพัฒนาค่ะ ดิฉันนางสาวมฤดีสุขใสค่ะ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลระดับชำนาญการค่ะ ได้รับการบรรจุเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ โอนย้ายมาจากอบต.บางขุนกองค่ะ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาดำรงตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลระดับชำนาญการนะคะ สังกัดงานการเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการ สำนักปลัดเทศบาล เทศบาลเมืองบางรักพัฒนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับรับทราบนะครับ ขอบคุณครับ ครับขอถอนญัตตินะครับญัตติที่ ห้าจุดหนึ่ง นะฮะเรื่องการคัดเลือกกรรมการประจำเทศบาลเมืองบางรักพัฒนา นะครับ ขอให้ที่ประชุมรับทราบด้วยครับผม ระเบียบวาระการประชุมที่สองนะครับ เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาขอมอบเลขานุการสภาครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้บริหารและสมาชิกสภาทุกท่าน ดิฉันนางสาวปุญญนาถ ชลภาสนิทเลขานุการสภา ตามที่สภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาได้ทำสำเนารายงาน การประชุมสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาสมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่สองประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัยวิสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสมัยวิสามัญสมัยที่สองครั้งที่สองประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมได้ตรวจสอบแล้ว และได้ดำเนินการจัดส่งให้ท่านสมาชิกสภาได้ตรวจสอบล่วงหน้าก่อนวันประชุมแล้ว จึงขอเสนอที่ประชุมสภาเพื่อพิจารณารับรองรายงานการประชุมสภาเป็นทีละครั้งนะคะ
ครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ เรื่องรับรอง
ไม่เย็นไม่เย็น
เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองบางลางบางรักพัฒนาสมัยวิสามัญนะครับ สมัยที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเอกสารประกอบวาระที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ มีสมาชิกท่านใดครับจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับ ขอเชิญนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ขอให้ที่ประชุมสภาลงมติเห็นชอบรับรองรายงานการประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอมติครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองค่ะ
ครับมติที่ประชุมนะครับ เห็นชอบรับรองรายงานการประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ สองจุดสอง นะครับ เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาสมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่สอง เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเอกสารประกอบวาระที่ สองจุดสอง นะครับ มีสมาชิกท่านใดจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับ ขอเชิญนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ขอให้ที่ประชุมสภาลงมติเห็นชอบรับรองรายงานการประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่สองเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอมติครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองค่ะ
ครับมติที่ประชุมนะครับ เห็นชอบรับรองรายงานการประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่สองเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ สองจุดสาม นะครับ เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองบางรักบางรักพัฒนา สมัยวิสามัญนะครับ สมัยที่สองครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเอกสารประกอบวาระที่ สองจุดสาม นะครับ มีสมาชิกท่านใดจะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับ ขอเชิญนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ขอให้ที่ประชุมสภาลงมติเห็นชอบ รับรองรายงานการประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โปรดขอมติด้วยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดค่ะ
สิบเปิดคน
สิบเอ็ด
ครับไม่ไม่ไม่ออกเสียงหนึ่งหรอครับหรือไง
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นชอบเหรอครับ
งดงดออกเสียง
ไม่ออกเสียงครับ อ๋อครับผม
งดออกเสียงหนึ่ง
งดออกเสียงหนึ่งนะครับ
สองครับสองครับ
ขาดใครบ้างเนี่ยมันสิบแปดคนนี่ลงลงท่านประธาน
พี่
ขาด
พี่
อ่า
พี่ประเสริฐเปลี่ยนเป็นไม่ออกเสียงนะคะ
ที่ลาที่ลาที่ลานี่คือสามคนครับท่าน
สามคน
ฮะ
ที่ลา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 สามคน
วันที่ห้าใช่ไหม
เดี๋ยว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 ขออนุญาตท่านประธานขออนุญาต เดี๋ยวสมาชิกมันสิบแปด สิบแปดเนี่ยก็คือหากประธานอีกคนก็จะเหลือสิบเจ็ด สิบเจ็ด
รองอีก
รองหนึ่ง
ไอ้ตรงรองเนี่ยรองเนี่ยออกเสียงได้อยู่บนบัลลังก์เพราะวันนั้นนายกได้ถามที่ประชุมแล้วอันนั้นเขาใช้สิทธิ์ได้นะ ไม่ว่าอยู่บนบัลลังก์ไม่ใช่ทีนี้ทีนี้มีตัวท่านประธานแค่นั้นนะที่ว่า
เสียงเท่ากัน
ในการที่จะใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยนั่นอยู่ที่ประธานแต่จริงๆตรงนี้ประธานจะต้องวางตัวเป็นกลางคือจะออกเสียงไม่ออกเสียงนั่นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าคะแนนก้ำกึ่งกันเนี่ยประธานสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงนั่งบนบัลลังก์ใช้สิทธิ์ได้ทีนี้ตัวรองประธานเนี่ย ก็คือเป็นสมาชิกแต่มีหน้าที่รองประธานเวลาออกเสียงเนี่ยก็คือขอใช้สิทธิ์นั่งบนบัลลังก์ขอใช้สิทธิ์ได้ตรงนี้ให้ ตรงนี้ ให้ ให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ นะครับเข้าใจนะ ทีนี้ไอ้คนที่ไม่ออกเสียงหรือไม่อะไรอย่างไอ้คนที่ไม่มาไม่เป็นไรไม่ออกเสียงได้งดออกเสียงก็คือคนที่ไม่มาส่วนไอ้คนมานี่คุณจะออกเสียงไม่ออกเสียงนั่นอยู่ที่ดุลพินิจของคุณนะ เข้าใจป่ะบางคนถ้าเกิดปัญญาน้อยมาประชุมแต่ไม่ออกเสียงไอ้นั่นก็ว่ากันไป อันนี้คือวุฒิภาวะไม่มี นะครับแต่คนมีเนี่ยไอ้วาระการประชุมเนี่ยมันอยู่ที่ที่ประชุมเขาว่ากันไป นะสมาชิกคุณออกเสียงหรือคุณงดออกเสียงถ้าคุณคิดคุณจะงดออกเสียงคุณไม่ต้องมาประชุมหรอก ไม่ต้องมาเข้าหรอกหมดเรื่องจบชีวิต แล้วการเป็นสมาชิกถ้าขาดเกินสามครั้งนะนายกรายงานผู้ว่าแน่นะ ถ้าเกิดขาดเกินสามครั้งไม่ลาหรือไม่อะไรเนี่ยเดี๋ยวเสนอให้ผู้ว่า ผู้กำกับดูแลเป็นผู้พิจารณาเลยนะอันนี้เรียนให้ทราบก่อนไม่ได้กลั่นแกล้งกันในเมื่อถ้าเราจะเก่งก็ขอให้เก่งขอให้แม่นในระเบียบถ้าคิดว่าอยู่ในนี้แล้วไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำเป็นไอ้เข้ขวางคลอง เพื่อให้การประชุมเนี่ยเดินไปไม่ได้ตรงนี้เราไม่เอากันคนเรากินเงินเดือนจะต้องมีวุฒิภาวะทุกคนก็เรียนให้ทราบสมาชิกบางคนถึงบอกคุณจะเป็นฝ่ายค้านหรือคุณจะเป็นฝ่ายรัฐบาลตรงนั้นไม่เกี่ยวกันแต่มันอยู่ที่ดุลพินิจ นะไอ้วาระการประชุมเนี่ย มันประชุมกันไปตามระเบียบวาระแล้วการถอดเนี่ยเจ้าที่เขาถอดตามเทปนะครับแล้วก็ให้มารับรองแค่นั้นเองคราวที่แล้วก็ยังว่าไปเลยต่อไปการประชุมทุกครั้งเนี่ย ไอ้คณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมเนี่ยพอเสร็จแล้วเขาให้ตรวจเนี่ยคุณก็ตรวจดูคำผิดคำถูกแค่นั้นแหละ
บันทึกลง
ตรวจดูคำผิดคำถูกแค่นั้นแหละไอ้บางครั้ง
บันทึก ไม่มี
แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบไหน
เรื่องที่ว่า ในภาษาเขียนมันเขียนไม่ได้คุณจะไปใส่
ไม่แต่ว่าเขาคือเขาจับ
ไอ้สมาชิกบางคนที่ว่าให้ใส่ตามภาษานั่นน่ะ มันใส่ไม่ได้หรอก ก็คือ
แค่ว่า
ในการตรวจบันทึกการประชุมเขามีภาษาเขียนกับภาษาพูด
ไม่ออก
มันจะต้องมาแมทกัน ไม่ใช่ไปพูดแล้วยาวอย่างงู้นอย่างนี้ จะเอานายกไปตบคนนู้นตบคนนี้ มันไม่ใช่นะ เพราะมันไม่มีในวาระประชุมนะ จะไปเอากริยาท่าทางมาใส่ในบันทึกการประชุมมันก็ใส่ไม่ได้นะ ให้เข้าใจตรงนี้ ให้ทุกคนให้เข้าใจก่อนนะ แล้ววันนี้ ไอ้สิทธิคุณสิทธิศักดิ์ไปไหนเนี่ย
วันนี้ไม่ไม่ได้มาครับผมไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ครับ
ลาป่ะ
ไม่ไม่ได้ลาครับ
ก็ไม่รู้ว่าครบสามครั้ง ถ้าเกิดขาดการประชุมสามครั้ง ไม่แจ้งไม่ลานี่ก็รายงานไปเลย แค่นั้นจบ แล้วก็ก็แจ้งได้รับทราบครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับในมติที่ประชุมนะครับเห็นชอบรับรองรายงานการประชุมสภานะครับ สมัยวิสามัญครั้งสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ห้าเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบสิบเอ็ดเสียงนะครับไม่ออกเสียงหนึ่งเสียงนะครับ สองจุดสี่ นะครับเรื่อง รับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาสมัยวิสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่สองเมื่อวันพฤหัสที่ เมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตามเอกสารประกอบวาระที่ สองจุดสี่ นะครับ มีสมาชิกท่านใดจะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับขอเรียนเชิญนะครับ ครับถ้าไม่มีนะครับขอให้ที่ประชุมสภานะครับ ลงมติเห็นชอบรับรองรายงานการประชุมสภา สมัยวิสามัญ สมัยที่สองครั้งที่สองเมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอมติครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ สิบเอ็ดค่ะ แล้วก็ไม่ออกเสียง ไม่ออกเสียงสองพี่พี่พี่ไข่
ไม่
พี่ไข่ไม่นับอยู่แล้วนี่
ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงแต่ว่า
ไม่ใช่ไม่ออกเสียงมี มีออมีพี่ออสค่ะพี่เสิร์ชค่ะ
ใน เออไม่ออกเสียงใช่ไหม ไม่ออกเสียงสองเสียง
ครับ
ออส
รับมติที่ประชุมนะครับ
ประเสริฐ
เห็นชอบรับรองรายงานประชุมสมัยวิสามัญสมัยที่สองครั้งที่สองนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบสิบเอ็ดเสียงนะครับไม่ออกเสียงสองเสียงนะครับ ระเบียบวาระที่ประชุมที่สามนะครับกระทู้ถามไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่สี่ระเบียบวาระการประชุมที่สี่นะครับเรื่องที่คณะกรรมการ สภาท้องถิ่นตั้งขึ้นพิจารณาเสร็จแล้วไม่มีนะครับ ระเบียบที่ห้าระเบียบวาระการประชุมที่ห้านะครับเรื่องที่เสนอใหม่ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระการประชุมที่หกเรื่องอื่นๆนะครับ ผมขออนุญาตนัดหมายนะครับการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่สองนะครับครั้งที่สอง ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาชั้นห้านะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับผมจึงเรียนให้สมาชิกทราบครับ
เวลาเวลา
เวลา สิบสี่นาฬิกาครับ
สิบแปดวันอะไร
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด พฤษภาครับ
ค่ะ
วัน
ครับ
วันอังคาร
วันอังคารครับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีมีสมาชิกท่านอื่น สมาชิกสภาท่านอื่นจะเสนอเรื่องอื่นอีกไหมครับ ครับถ้าไม่มีนะครับก็ ไม่ ครับครับคุณพิพัฒน์